มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนอบต.ชี้แจงแล้วหลังชาวบ้านโวย 8 โมงกว่าแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มาทำงานสักคน 18 สิงหาคม 2567 นางจิราพร โชคปัญจพร ชาวบ้านในตำบลดงใหญ่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยกรณีโพสต์คลิปโวยอบต.แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา หลังเดินทางมาเวลา 8:10 น.แต่ไม่พบเจ้าหน้าที่สักคน นางจิราพรกล่าวว่าตนเองเดินทางไปติดต่อราชการภายในองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในวันที่ 16 สิงหาคมต้องการไปสอบถามเจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่กองศึกษา ถึงสาเหตุที่สั่งให้ถอดกล้องวงจรปิดที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่ไม่พบเจ้าหน้าที่มาทำงานเลยสักคนทั้งที่เป็นเวลา 8 โมงเช้ากว่าๆแล้วซึ่งเจตนาของตนเองแค่ต้องการมาสอบถามสาเหตุที่ถอดกล้องวงจรปิดเท่านั้นแต่มาแล้วไม่เจอใครสักคนจึงรู้สึกว่าทำงานราชการกินเงินภาษีประชาชนทำไมไม่กระตือรือร้นกันบ้างตนจึงนำเอาเรื่องดังกล่าวออกมาโพสต์เพื่ออยากให้เจ้าหน้าที่มาทำงานตามระบบเวลาราชการและอยากทราบถึงสาเหตุที่ถอดกล้องวงจรปิดของศูนย์เด็กเล็ก เพราะว่าถ้ามีกล้องวงจรปิดก็จะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับเด็กเล็กในศูนย์ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นแล้วจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดไว้ตรวจสอบเพื่อให้เกิดความสบายใจโปร่งใสทั้งสองฝ่าย ซึ่งสาเหตุที่ตนโพสต์นั้นก็เพื่อต้องการให้เจ้าหน้าที่ใส่ใจและตั้งใจทำงานเวลาราชการของทำงานก็คือ 8:30 น.หรือว่า 9 นาฬิกาไม่ได้จะต้องมากันก่อนเพื่อจะได้เตรียมตัวพร้อมสำหรับเริ่มทำงานในเวลา 8:30 น.เผื่อพี่น้องประชาชนมีเรื่องเร่งด่วนจะได้รีบดำเนินการให้อย่างรวดเร็ว ด้านนายประยูร เหล่าวัฒนาปลัดอบต.ชี้แจงเบื้องต้นว่าสาเหตุที่ถอดกล้องวงจรปิดเพราะว่าเป็นกล้องส่วนตัวบุคคลอาจมีการบันทึกภาพลักษณะละเมิดหรือไม่เหมาะสมเกิดขึ้นได้อีกทั้งถ้ามีใครเปิดดูหรือว่าลบภาพเหตุการณ์สำคัญออกไปก็ไม่สามารถจะตรวจสอบได้จึงสั่งให้ถอดกล้องออกก่อนและทางอบต.จะจัดซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งเองโดยเร็วซึ่งถ้าใครออกมาขอดูภาพสามารถติดต่อทางอบต.ได้ตลอดเวลา ส่วนที่มีการโพสต์ถึงเรื่องราวที่มาทำงานช้านั้นตนพบว่าแต่ละคนมาทำงานไม่เกิน 8:30 น.ทั้งนั้นนายกอบต.ได้สั่งกำชับแล้วก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ใส่ใจการให้บริการประชาชน และให้มาเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อเริ่มปฏิบัติงานให้ทันเวลา 8:30 น.ต้องขอโทษมายังพี่น้องประชาชนในการให้บริการด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ